ครับสวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับก็มาอัปเดตกันทุกสัปดาห์นะครับสำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ยี่สิบสองของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับยอดนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น คนนะครับก็ ถือว่ายังทรงตัวอยู่ในระดับต่ำนะครับถ้าเกิดไปเทียบกับ High Season ในช่วงของต้นปีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดแสน คนต่อสัปดาห์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเลขก็ถือว่า ถ้าเกิดเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ก็เป็นการฟื้นตัวหลังจากที่โควิดคลี่คลายนะครับแล้วก็ ฟื้นตัวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับอันนี้โดยหลักแล้วเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันฟื้นจากตัวนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับที่มีการเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับในขณะที่ประเทศหลักๆที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยเนี่ยอย่างจีนเกาหลีใต้หรืออินเดียถ้าเทียบ week on week แล้วเนี่ยก็ถือว่ายังทรงๆนะครับหรือว่าอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามฤดูกาลนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปเทียบกับช่วง pre covid ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสองเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับช่วง pre covid เนี่ยตัวเลขจะคิดเป็นสัดส่วนประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วง pre covid แล้วนะครับตัวเลขก็ถือว่ายังค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดดูภาพ ยี่สิบสอง สัปดาห์แรกนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้ โค้ชบูน่าจะไล่เรียงไปแล้วนะครับก็ยอดนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบห้า ล้านคนเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เป้าหมายตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เราคาดอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านคนเนี่ย มี upside ประมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตัวเลขก็น่าจะออกมาอยู่ที่ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการณ์อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ล้านคนในปีนี้นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับก็เดี๋ยวขอพูดถึง ตัวมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวการเที่ยวเมืองรองนิดนึงนะครับสำหรับตัวมาตรการนี้เนี่ยเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวกลุ่มการบินเนี่ย ถ้าไปดูในปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เนี่ยมันมีมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศเช่นเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้เห็นภาพชัดนักนะครับว่าจะทำให้ตัวปริมาณผู้โดยสารในประเทศเนี่ยมัน ปรับตัวเพิ่มขึ้นดีกว่าช่วงที่ไม่มีเนี่ยเท่าไหร่นะแต่อย่างไรก็ตามเราก็มองว่าตัวมาตรการนี้เนี่ยก็คือเหมือนที่โค้ชบูบอกเนี่ยออกมามันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีนะครับในขณะที่ถ้าเกิดไปดูหุ้นในกลุ่มนี้กลุ่มนี้เนี่ยตัวไหนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับเราก็มองเป็นตัว เอ เอ วี นะครับเพราะว่าตัว เอ เอ วี เนี่ยมีส่วนแบ่งตลาด การเที่ยวบินในประเทศเนี่ยส่วนแบ่งตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในขณะที่ถ้าไปดูหุ้นสายการบินอีกตัวนึงเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดเที่ยวบินในประเทศเนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนตัวมาตรการส่งเสริมการเที่ยวเมืองรองนะครับขณะที่ถ้าเกิดย้อนกลับมาดูภาพรวมของตัวกลุ่มการบินเนี่ยเราก็ยัง เลือกหุ้นหุ้น top pick ของเราเนี่ยเราก็ยังเลือกเป็นตัว บี เอ นะเป็นหุ้น top pick ของกลุ่มแล้วก็ยังแนะนำซื้อราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าตังค์นะครับก็สาเหตุที่เราเลือก บี เอ เป็นหุ้น top pick เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเทียบระหว่างสนามบินกับสายการบินเนี่ยณขณะนี้เราชอบสายการบินมากกว่านะเพราะว่านอกเหนือจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่แข็งแรงแล้วเนี่ยสายการบินก็ยังมี upside จากตัวราคาตั๋วโดยสารที่ยังเรียกว่ายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้ต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดสายการบินระหว่าง บี เอ กับ เอ เอ วี เนี่ยเราก็ชอบ บี เอ มากกว่านะครับก็ถ้าไปดูในเชิงของตัวธุรกิจเองเนี่ย บี เอ มีความเสี่ยงทางการแข่งขันน้อยกว่า เอ เอ วี นะเพราะว่าเขา เส้นทางบินหลักที่เขาบินเนี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางบินที่เขาบินเนี่ยเป็นการบิน เส้นทางเข้าออกสมุยนะครับซึ่งเขาเป็นผู้ให้บริการหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันที่สองในเรื่องของตัว seasonal ของตัวผลการดำเนินงานเนี่ย บี เอ ก็ยังมีตัวรายได้เงินปันผลรับจากตัว บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ บาฟ เนี่ยเข้ามาช่วยในช่วง quarter สอง quarter สาม ที่เป็น low season ของตัวธุรกิจการบิน แล้วก็ บี เอ ก็ยังมีตัว high season ของการเดินทางท่องเที่ยวเกาะสมุยในช่วง quarter สามเนี่ยทำให้ตัวผลการดำเนินงานเนี่ยจะมีการฟื้นตัวได้เร็วกว่าตัว เอ เอ วี นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าไปดูราคาหุ้นนะครับก็แม้ว่าราคาหุ้น บี เอ เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเรียกว่าค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดเทียบกับช่วงต้นปีเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปดูค่า forward พี อี ปี สองสี่ เนี่ยก็ถือว่ายัง laggard กว่า เอ เอ วี นะครับ บี เอ เนี่ย forward พี อี ปี สองสี่ เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ เท่านะครับแล้วก็ เอ เอ วี เนี่ย forward พี อี ปี สองสี่ เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณโซ่ครับคือตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันหนักๆเลยเนี่ยมันไปเป็นมาเลเซียซึ่งมันเป็น short haul แบบนี้เนี่ยในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยถือว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่มีคุณภาพไหมหรือว่า ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับกับตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ week on week ครับ
ครับขอบคุณครับก็สำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่มันฟื้นตัวขึ้นเนี่ยจริงๆเราก็มองว่า ถ้าเกิดผลต่อกลุ่มการบินเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเยอะนักนะเพราะว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับของตัวนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยเป็นการเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยทางบกนะครับก็ถ้าไปดูกลุ่มการบินเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนักจากตรงนี้นะครับ
ทีเนี้ยไอ้ตัวบางกอกแอร์เวย์ที่มันขึ้นมาเมื่อวานนี้ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณโซ่ เข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยเข้ามาดักเก็งกำไรในเรื่องที่คุณโซ่เคย
ครับ
hint เกี่ยวกับการปรับขึ้นราคาค่าตั๋วโดยเฉลี่ยถูกไหมฮะ ทีเนี้ย คอนเซปต์ของมันก็คือ
ครับ
มันจะต้องปรับขึ้นเท่าไหร่ มันถึงจะทำให้มี upside ไปต่อจากนี้ ในส่วนของราคาบางกอกแอร์เวย์ ครับ
ครับ จริงๆต้องไล่เรียงอย่างนี้นะครับว่าราคาตั๋วโดยสารของตัว บี เอ เนี่ยหรือว่าสายการบินอื่นๆเนี่ยมันปรับตัวสูงตั้งแต่ช่วงของต้นปีแล้วนะครับแต่ว่า ตัวราคาที่มันสูงขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันสูงกว่าที่ทางบริษัทคาดการณ์นะครับ เดิมทีเดิมที บี เอ เนี่ยคาดการณ์ราคาตั๋ว เฉลี่ยนะครับในปีสองสี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน เก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าด้วย
ครับ
ตัวเลขที่ค่อนข้างสูงในช่วงของ quarter หนึ่งเนี่ยที่ราคาตั๋วเฉลี่ยของ บี เอ เนี่ยเขาสูงกว่า สี่พัน บาทขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็ทำให้ทางผู้บริหาร บี เอ นะครับเขาบอกว่าก็มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะมีการปรับเป้าตัวเลขราคาตั๋วโดยสารเฉลี่ยของปี สองสี่เนี่ยขึ้นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้นมาสูงกว่า สี่พัน บาทนะครับก็จริงๆตัวเลขนี้เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เราประมาณการนะครับโดยเราประมาณการณขณะนี้เนี่ยสำหรับตัว บี เอ เนี่ยราคาตั๋วเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสิบแปด บาทนะครับตรงนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าผู้บริหารเนี่ยเขาจะปรับสูงกว่าที่เราคาดหรือไม่ถ้าเกิดปรับสูงกว่าเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวประมาณการมีโอกาสเกิดอัพไซด์ได้นะครับ
นะครับอ๋อเคลียร์ครับคุณโซ่ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณโซ่มากๆครับ